ลังจะย้อนให้ฟังว่าท่านกฤษดาเนี่ยคุมในตำแหน่งเดิมเนี่ยในยุคของท่านเศรษฐาอันเดิมคือส่วนไหนบ้างใช่ไหมคะ
อืม เออมีมี
เดิมเนี่ยท่านคุมสามกรมค่ะอาจารย์ มีกรมบัญชีกลาง กรมสรรพสามิตสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง ในส่วนของรัฐวิสาหกิจก็จะมีธนาคารกรุงไทยออมสิน
อืม
ธอส เอส เอ็ม อี ดี แบงก์
อืม
บสย องค์การสุราการยาสูบ แล้วก็สำนักงานสลากค่ะ
คือดูจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่เป็นคนกำกับดูแล
ค่ะ
แล้วก็ดูจากกรมที่ได้รับการดูแลเนี่ยกรมที่สำคัญคือกรมสรรพสามิต
อืม
ปลัดกระทรวงการคลังที่มาจากกรมสรรพสามิตกับกรมสรรพากรเนี่ยเขาก็จะมีอะไรที่ไม่เหมือนกับกรมอื่นอ่ะผมผมไม่อยากลงรายละเอียดมากมันเกี่ยวพันกับอะไรไปเดากันเองก็แล้วกันแต่ตอนนั้นนะผมก็แปลกใจว่าเฮ้ยมาไงวะคือไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นคนในพรรครวมไทยสร้างชาติเขาไม่ได้เป็นสสมาเป็นรัฐมนตรีมันก็ต้องมีอย่างอื่นที่เป็นอะไรที่เราไม่รู้แต่มันก็สืบสาวเราเรื่องเราก็รู้แหละแต่ว่าก็ช่างมันเถอะแต่พอมีการแต่งตั้งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเพิ่มอีกคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ก็คือคุณเผ่าภูมิ
จากการปรับคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ของล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดหนึ่งทับหนึ่ง
ออกมาปั๊บคุณกฤษดาลาออกเลย
ให้เหตุผลว่าอะไรนะคะ
เรื่องแบ่งงานซึ่งผมเชื่อเรื่องแบ่งงานที่ผมเชื่อเพราะแกเหลือดูสำนักบริหารหนี้สาธารณะซึ่งเป็นงานรูทีน
อืม ค่ะ ค่ะ
สำหรับแค่นั้นเองสำหรับหน่วยงานที่เป็นหน่วยราชการรัฐวิสาหกิจก็ได้ดูอะไรที่มันไม่ได้ไม่ได้มีบทบาทเลย
อ๋อ
ดูสถาบันคุ้มครองเงินฝากเขาก็มีกฎหมายของเขาดูแลไม่ได้หรอก
ค่ะ เหมือนกับว่าอันใหม่อะค่ะ จะให้ดูสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะส่วนของรัฐวิสาหกิจก็จะมีการยาสูบสถาบันคุ้มครองเงินฝาก
เออ เออ
คปภ.
เออ
สำนักงานความร่วมมือเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านองค์การมหาชนเท่านั้น
เออ เออ ใช่ก็คือว่าแล้วไปทำแล้วไปให้คุณจุลพันธ์ดูกรมเก็บภาษีครบหมดเลย
ค่ะ
สำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ไปให้ใครให้เผ่าภูมิเขาดู
คุณเผ่าภูมิ
คือพูดง่ายๆว่าพรรคเพื่อไทยแบ่งงานโดยคุณพิชัยชุณหวชิระซึ่งมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ค่ะ
คือแบ่งงานแบบว่าผมไม่เอาคุณน่ะแบ่งงานแบบว่าเพื่อไทยอยากคุมกระทรวงการคลังตั้งแต่หัวจดท้ายอ่ะผมมองอย่างนี้ดีกว่าคุณกฤษดาเจออย่างนี้ก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
ตอนในหนังสือลาออกอะค่ะ มีบางช่วงบางตอนที่ท่านบอกว่าอย่างไรก็ตามเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ปัจจุบันก็คือคุณพิชัยเนี่ยนะคะ
อืม
โดยมีแนวคิดในการทำงานที่แตกต่างกัน รวมทั้งการไม่ให้เกียรติต่อกันในการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสม กระผมจึงเห็นว่าคงไม่สามารถที่จะทำงานร่วมกันให้เกิดประโยชน์แก่เศรษฐกิจของประเทศต่อไปได้
ใช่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  ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องภายในพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยโอเคไหม พรรครวมไทยสร้างชาตินี่ยังมีคุณสุชาติชมกลิ่นใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
อ่ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
ค่ะ
อ่าแล้วก็ยังมี ที่เขาตั้งให้ครบ ส่วนคุณกฤษดาเนี่ยหลุดไปเลย หลุดออกออกจากวงโคจรกรมหน่วยงานราชการที่คุมก็ไม่สำคัญ
ค่ะ
ไอ้จุลพันธ์เขาได้สามกรมสรรพสามิตศุลกากรอะไรไปครบถ้วน นะหน่วยงานที่เป็นเสนาธิการหน่วยงานนโยบายก็เผ่าภูมิเอาไปตัวแกนั่งตบยุง
ค่ะ อืม
เป็นผมผมก็ออกอ่ะถ้าถามผมนะผมดีกรีขนาดปลัดกระทรวงการคลังมาแล้วแจกงานให้ผมนี้ผมออกอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มันมีเรื่องซ้อนลงไปนั่นเอง คือถ้ารัฐมนตรี ว่าการไม่ใช่คุณพิชัยเนี่ย มันจะไม่ขนาดนี้
แสดงว่าต้องมีร่องรอยอะไรระหว่างใช่ไหม
คือระหว่างคุณพิชัยกับคุณกฤษคือต้องเข้าใจว่าคุณกฤษดาเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นคนของกระทรวงการคลัง
ค่ะ
มาตั้งแต่ต้น ก่อนที่จะเขาจะลาออกจากการเป็นปลัดกระทรวงการคลังแล้วมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
อืม ค่ะ
นะ เรื่องเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับบริษัทบางจากปิโตรเลียม คือต้องเข้าใจก่อนนะ ว่าสมัยเดิมเนี่ย บริษัทบางจากปิโตรเลียมเนี่ยถือหุ้นโดยปตท
ค่ะ
ประมาณสัก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือหุ้นโดยกระทรวงการคลังอะไรต่อมีอะไรเนี่ยคุณพิชัยเนี่ยเคยเป็นรองผู้ว่าปตทฝ่ายบัญชีและการเงิน ตอนที่ เอ่อ คือระหว่างปตทกับบางจากมันมีปัญหากันมาตั้งเป็นพงศาวดารตั้งแต่สมัยโสพลสุภาพงศ์ซึ่งเคยเป็นรองผู้ว่าปตทและไปเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ ของบางจากถัดมาสมัยคุณอนุสรณ์แสงนุ่มนวลสมัยคุณวิเชียรอุตนาโชติคือมันเป็นเรื่องระหว่างปตทปตทเขาในที่สุดน่ะ
ค่ะ
ปตทเขาคงรำคาญน่ะ มันยุ่งยากว่ะเขาก็เลยขายหุ้นทั้งหมดทิ้งไป
อื ม ค่ะ
คือไม่ต้องมายุ่งกันไม่ต้องมาเป็นในปตทกรุ๊ปเขาก็ไปเอาลงโรงกลั่นไทยออยเขาอะไรเงี้ย คนที่ไปนั่งเป็นประธานบางจากบริษัทบางจาก
ค่ะ
กรุ๊ปหรือบางจากอะไร บี ซี พี เนี่ย
บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
แม้ว่ากระทรวงการคลังจะถือหุ้นผ่านกองทุนวายุภักษ์ หนึ่งและสองประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มีอะไรอย่างมีอะไรถือหุ้นเนี่ยแต่ว่าในแง่ของความสัมพันธ์กับกระทรวงการคลัง กับ ทางด้านปตทเนี่ย บริษัทบางจากเขาหลุดไปแล้วแล้วเขาก็เติบโตคุณพิชัยเป็นประธานเกือบจะเรียกว่าผูกขาด
อืม ค่ะ
ของบริษัทบางจากหรือบางจากกรุ๊ปมาตั้งแต่ต้นนะ
เท่ากับว่าตอนนั้นคุณพิชัยก็นั่งประธานบอร์ดแล้วคุณกฤษดาก็นั่งเก้าอี้ปลัดกระทรวงการคลัง
ใช่แล้ว ใช่ ก่อนก่อนนั่งนั่งก่อนนั่งนั่งนั่งเป็นรู้จะเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังคือมันมีเรื่องในแง่นโยบายกัน
ค่ะ อืม
ทางฝั่งของคุณ ทางฝั่งกระทรวงการคลังเนี่ยไม่ต้องการให้บางจากปิโตรเลียมเนี่ยหลุดจากการดูแลของกระทรวงการคลังชนิด
ค่ะ
หมดขาดไปเลย เพราะว่ามันเมื่อก่อนหน้านี้ปตทเขาถือหุ้นทางอ้อมถือหุ้นทางตรง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ บวกกับกระทรวงการคลังแล้วเอามารวมกันแล้วมันก็มีบทบาทยังถือว่ายังมองอะไรได้ใกล้แต่พอปตทเขาขายหุ้นคุณพิชัยเขาก็ไม่ได้คัดค้าน
อืม
แล้วก็กลายเป็นบริษัทตอนนี้ก็เท่ากับเป็นเอกเทศพอสมควรนะก็มีผู้ถือหุ้นต่างประเทศด้วยมีอะไรต่ออะไรพวกนี้แม้ว่าสำนักงานประกันสังคมแม้ว่ากองทุนวายุภักษ์จะถือแต่ไม่มีกระทรวงการคลัง
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีปตท ไอ้ตรงนี้เป็นจุดที่คิดไม่เหมือนกันตอนนั้นระหว่างคุณพิชัยกับกับกับ
ท่านกฤษดา
กับคุณกฤษดาแล้วมันก็มีเรื่องกล่าวหาอะไรกันอะไรกันด้วยนะกันนะแล้วยังมามีเรื่องตอนท้ายไปโยงกับอธิบดีกับรองปลัดกระทรวงการคลังสมัยแล้วสมัยคุณอาคมเป็นนั่นน่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
คือพวกนี้เข้าไปเป็นโดยตำแหน่งแล้วก็ไปมีเรื่องจัดสรรหุ้นไอ้อะไรต่ออะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
สรุปรวม
มันมีเรื่องราวในอดีต
ใช่สรุปรวมความก็คือ ท่านรัฐมนตรีคลังคนปัจจุบันกับท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเคยเป็นอดีตปลัดกระทรวงการคลังแล้วก็เคยดูแล กรมต่างๆแล้วก็สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ค่ะ
คือท่านมีภูมิหลังที่ทำงานด้วยกันไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ในเวลาเดียวกันพรรครวมไทยสร้างชาติเองเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ทางผู้สนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติ เขาก็ไฟเขียว ว่าไม่เอาคุณกฤษดาเหมือนกัน
หรอ
อ่าคือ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 ลาออกก็ช่าง
ค่ะ
เออแล้วผมไม่เชื่อว่าจะมาตั้งคุณกฤษดาเป็นรัฐมนตรี กระทรวงอื่นไม่มี
อาจารย์กำลังวิเคราะห์ให้ฟังเป็นแบบเร็ว
ไม่ใช่วิเคราะห์ผมเล่าให้ฟังไม่ได้วิเคราะห์วิแค่อะไรเงี้ย
<laughs> แต่มีข้อมูล
จินตนาการไร้ข้อมูล
จินตนาการแบบต้องมีข้อมูลแน่นอนเลย แต่ว่า
ไร้ข้อมูลไร้ข้อมูล
แบ่งออกเป็นเลเวลเลยด้วยซ้ำไปในตัวของบุคคลระหว่างคุณ
คือคืออย่างนี้ระหว่างระหว่างพิชัยกับกฤษดาเนี่ย
อ่า อันนี้หนึ่ง
ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรครวมไทยสร้างชาติ
อันนี้สองค่ะ
อันที่สามคือภายในพรรครวมไทยสร้างชาติเอง
โอเค